ระวังไม่ยับมา
ราชบูรณะโยนไปเบอร์ 3บอลให้เบอร์2เบอร์2สกัดไม่
จะโดนเขายับไปเลย
สำเร็จเขาซ้อมไงถ้าเบอร์10เนี่ยเล่นได้
อยู่ บางปูโยนให้เบอร์23โยนเข้าไปครับ
แต่สำเร็จนี่
นี่มันเข้าประตูโอ้โห
มาด้วยใจจริงๆอะบอลมันไม่มี
มาแล้วครับ เอากองเชียร์ยานาวาแข็งแกร่ง และกองเชียร์บางนาไปไหนกองเชียร์บางนา
เฮ้ย
กองเชียร์บางนานอนหลับกันบ้าง
สั่งไม่กลับบ้านไปวะเตะเสร็จแล้วอ่ะ
แค่แพ้แค่นี้ไม่ต้องเสียใจ โอกาสหน้ามีอีก เอาละครับตอนนี้
ไปถามเอาคะแนนเปล่า
มา เราคนนั้นจะครองบอลอยู่เบอร์ 2 เบอร์2
ถามปีหน้าจะเอาไหม ไม่ลงให้แล้ว
พี่น่าจะเอาคะแนนเปล่าคะแนน
เบอร์1โยนประกอบเรียบร้อย
แต่ไล่มา2-3เราคิดว่าจะเสมอแล้ว
ตกทางสาม
ไม่ปล่อยมันกิน
เดี๋ยวจะหน้าประตูของ
เราเล่นกันหน้าประตูเยอะไปบอล
ราชบุรณะ
พอโดนตัดปุ๊บวิ่งไล่ไม่ทันแล้วตัวมันเร็วสามนัดสามตัวหน้ามันเร็วหมดเลยแล้วเบอร์10ว่างแม่งลูกนิ่งมันยิงดีอ่ะ เบอร์10อ่ะลูกที่มันยิงทำไว้สองตั้งป้อมให้มันยิงอยู่นั่น
ไอ้เบลฉีกกูนี่ไอ้เบล
เบอร์
เบอร์9 ออก
ฉีกมาเส้นเนี่ย
9 8เข้า9ออก
ยืนที่เส้นไม่ออฟไซด์ยืนที่เส้นเลย
ตอนนี้เตะออกจากประตูราชบูรณะ
ตัดไหนไป
ขอติดเหรอ
ตัดไหน
บางปู ราชบูรณะครับจี้บอลไปเบอร์21จี้เข้าไปเบอร์21ราชบูรณะจี้ครับ ยิงขึ้นดาวได้เลย
วิทย์ปล่อยบอลเอาไปลูก
เบอร์21สมปองคุณสมปองสืบศรี ตระกูลสืบศรีในบางนาก็มีตระกูลสืบศรี
ไม่ต้องมาไล่มามันเล็ก
ขอให้เจ้าภาพบางนานะครับไม่ต้องเอ่ยชื่อนะครับแต่เก็บลูกบอลด้วย ไม่ต้องเอ่ยชื่อนะครับกำไรอยู่กับท่าน ท่านสร้างสิ่งความดีก็ดี เอามาแล้วครับบอลกำลังชุลมุนกันอยู่ เอาออกครับ ราชบูรณะ
หมอสั่งว่าลุกเตะแต่เช้าไม่กลับพอดีอ่ะ
ใช่ผมจะให้ผู้หญิงไปเก็บนะครับผู้ชายห้ามเก็บ ถ้าอ่อนนุชเป็นเจ้าภาพให้ผู้หญิงไปเก็บแต่ผู้ชายห้ามผู้ชายต้องเฉย
ถามได้ปีหน้าจะเอาคะแนนป่ะ
ลูกชายอ่ะลูกชาย
บอลกำลังมาครับคุณจะเป็น
ปีหน้าจะเอาคะแนนเปล่า
ลูกชายอ่ะลูกชายลูกชายแก
เบอร์5เบอร์5ก็รับนะส่งให้เพื่อน ส่งให้เบอร์16เบอร์16ไงเบอร์16ยิงยาวเข้าไปหน้าประตูของบางปูสกัดสวนกลับเข้ามาถึงหน้าประตูของราชบูรณะ ราชบูรณะประตูว่าไงส่งให้เพื่อนแล้วเพื่อนส่งต่อ
โดดกันยิ้ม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 กุ้งไงเฮียโดดกันไม่หยุด
เบอร์28ของราชบูรณะส่งให้เบอร์18
ถ้าเองไปกลัวมันก็จะยิงมุมนู้นมุมนี้
เบอร์ 18
เอ้ามันเลือกได้ที่ไหนอ่ะเดี๋ยวพี่จะเอาได้ง่ามหัว
เบอร์18 ส่งให้เบอร์ 16 เบอร์16 โยนซ้ายปีกซ้ายกลับมาให้เบอร์
เสียแบบไม่น่าเสีย
ถ้ากูไปซ้อมหน่อยกูเป็นโกนะกูไม่ให้เข้า
16 ปีกซ้ายไปเบอร์ 16 โยนยาวเข้ามากลางสนาม
ฮะ พี่พูดใหม่ก็ได้นะ
แล้วเบอร์8ของราชบูรณะราชบูรณะว่าไงส่งให้เพื่อนส่งให้เพื่อนหรือเปล่าส่งให้เพื่อนเอาไปเบอร์ 12ว่าไงเบอร์ 21ว่าไงสกัด
ปีหน้ากันพี่ ปีหน้า ฟิตร่างกายมาใหม่
บางปูสกัด มากลางสนามอีกครั้งหนึ่ง
มันต้องก้าวออกมาตัดบอลหน่อยบอลเวลา
ตอนนี้รับแล้วไปแล้วกี้เข้าไปแล้วกี้เข้าไปแล้ว กี้เข้าไปแล้วประตูแล้วครับว่าไงครับสวนทางไปครับ
โอ้โห ลูกนี้ไม่เข้า
ถ้ายิงเขาแล้วขนล่วงแล้ว
เปิดบอลสวยนะเนี่ย
เสียดายนะเสียดายนักบอลนะครับว่าเสียดายนักครับแม่
เล่นมาบอล
ลูกเมื่อกี้นี่ เกี่ยวเสาไปนิดเดียว
ดูหน้าบูนะมาดีมากเลยเนี่ย
เตะวืดนิดหน่อยตอนนี้ บอลก็อยู่ลาดบนหน้าอยู่ไปกับเบอร์ 5เบอร์5 ส่งให้เพื่อนมา
บอลเขาไม่ไว้หรอก เตะไว้
ส่งเข้ากลาง ส่งกลางส่งกลางครับ
พี่ต้นก็ยิงเกือบไม่เข้าเมื่อกี้
กรรมการว่าเตะจาก
สามรอบ
ลูกไหนลูกที่สองอ่ะลูกสองก็แหละ
ป่าลูกนั้นเตะ
เรามันเสียวันนี้คือว่าแถวสองเราไม่ค่อยกล้ายิงไง
ตอนนี้บอลก็อยู่ลาดบนหน้าอยู่แล้วเรากำลังแยกบางปู
แถวสองเรายิงบ่อยๆอ่ะ
บางปูที่แบบโยนไว้เพื่อนเบอร์9เบอร์9ว่าไงเบอร์9กี้บอลเข้ากลางสนามมาเบอร์18 ของราชบุรีนะ
บอลจะระวังแล้ว ไม่เก่งเท่าไหร่
เร็ว
มันมีแรง
กำลังจะลงไปออกตอนนี้บางปู
มันจังหวะ ที่อ่อนนุชมันเสียให้อ่ะ
แล้วของบอล มาหาเบอร์19ราชบุรีเอาโยกมา วิ่งออกมาจากหน้าประตู รับได้
ไม่เต็มหลังเราไม่เด็ดขาด
บางปูกี้เข้าไป โยนให้เพื่อน ยังไง
เป็นไง
รับหน้าโยนให้เพื่อน
เราเสียลูกแรกปุ๊บเราเป๋เลยทีเนี้ย
ทางซ้าย
บอลเราไม่เคยเสียก่อนไงพอเรามาโดนปุ๊บเรียบร้อยเลย
โยนกลางนะครับโยนเข้ากลางเลยว่าไงครับทันไหมทันไม่ทันทันไม่ทันทำไมไม่ทันเลย ไม่ทันบางปูบางปูรับบอล
ตุ้ยพลาดลูกนั้นน่ะจับบอลแล้วก็
หนึ่งก็คุมเบอร์ 18ไม่ได้ด้วย
บางปูโยนเข้ากลางสนาม มาหาเบอร์ 15เบอร์ 15ส่งเพื่อนทันไหมทันไหมเพื่อนเบอร์3
เร็วหมดเลยไม่
3อะไรบอลกลางสนามของบางปู
ตีมาแม่งเร็วทุกตัว
ส่งเพื่อนไม่ ติด ราชบุรีรับเราโยนให้เพื่อนต่อ
มองใคร
บอลกำลังสูสี
ไม่มีอ่ะ ไปที่ไรไม่เคยเจอเราเปิ
กรรมการบอก